สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องของเราก็ขอนำสาระความรู้มามอบให้ทุกท่านได้รับชมอีกเช่นเคยค่ะ รู้แล้วต้องแบ่งปัน สูตรเด็ดกำจัดพยาธิล้างพิษออกจากร่างกาย ด้วยวัตถุดิบที่หาง่ายใกล้ตัวคุณ แบบนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วค่ะ กระเทียมเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด มันสามารถใช้เพื่อช่วยปรับปรุงสุขภาพของคุณได้อย่างยอดเยี่ยม และกระเทียมยังได้ถูกนำมาใช้เพื่อดูแลสุขภาพมานานหลายศตวรรษ และยังนำมาเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารที่แสนอร่อยอีกด้วยเช่นกัน การรับประทานกระเทียมดิบให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากที่สุด มันจะช่วยกำจัดพยาธิในร่างกายออกจากตัวคุณ เพื่อช่วยกำจัดยีสต์และเชื้อพยาธิ เพียงคุณสับกระเทียมสดประมาณ 1-2 กลีบ และผสมกับน้ำ1แก้ว ดื่มก่อนมื้ออาหาร หรือทานสดๆ 6 ช้อนโต๊ะ โดยนำไปผสมกับน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์นิดหน่อย กระเทียมสด1กลีบ และหอมแดง1หัว บริโภคเป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้กระเทียมยังช่วยล้างพิษทั้งหมดออกจากร่างกายของคุณ และช่วยให้คุณมีสมาธิมากขึ้น เพียงคุณหั่นกระเทียมสดทิ้งไว้ และปล่อยให้กลิ่นของมันลอยอยู่ในอากาศภายในห้องของคุณ คุณสามารถใช้กระเทียมสดเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายของคุณได้ดังนี้ค่ะ 1. ปัญหาของระบบภูมิคุ้มกัน 2. ปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ 3. การติดเชื้อทางเดินหายใจ 4. ปัญหาผิว 5. พยาธิ 6. ริ้วรอย 7. การล้างพิษ 8. ความดันโลหิตสูง 9. โรคกระดูกพรุน 10. โรคที่เกี่ยวข้องกับอายุ เช่น อัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อม ประโยชน์ของกระเทียม 1. ประโยชน์หลักๆของกระเทียมคงหนีไม่พ้น การนำมาใช้เพื่อปรุงรสชาติของอาหาร ไม่ว่าจะใช้ผัด แกง ทอด ยำ ต้มยำ หรือน้ำพริกต่างๆอีกสารพัด 2. กระเทียมเป็นเครื่องสมุนไพรที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด และยังเป็นพืชที่มีธาตุซิลิเนียมสูงกว่าพืชชนิดอื่นๆ อีกทั้งยังมีสารอะดีโนซีน ซึ่งเป็นกรดนิวคลีอิกที่เป็นตัวสร้าง DNA และ RNA ของเซลล์ในร่างกาย 3. นอกจากนี้ยังมีการนำกระเทียมไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างหลากหลาย เช่น กระเทียมเสริมอาหาร กระเทียมสกัดผง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ